สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามีรถตู้เล็กเคคาครับมาชี้เป้ากันครับใครที่อยากจะได้เอาไว้เป็นรถขายของขนของ service อะไรต่างๆที่ ออกแนวน่ารักน่ารักครับสไตล์ญี่ปุ่นครับก็ลองดูแล้วกันเผื่อถูกใจนะครับรายละเอียดคันนี้เป็น Daihatsu S85V นะเป็นรถแท้จดทะเบียนปี 1991 นะครับนะเครื่องยนต์นี้เป็นตัว 660 cc ครับเอกสารพร้อมนะครับ รถจัดทรงแล้วครับสีทำใหม่ครับภายในใหม่แล้วก็ ล้อคันนี้เป็นขอบ 13 นะครับนะแล้วก็กว้าง 5.5 นะครับนะ ET 25 นะครับคันนี้ยางเบิกใหม่ด้วยครับโช้คหน้าหลังนี่ custom ใหม่ครับให้เข้ากับความเตี้ยของรถนะครับนะรถไม่เด้งไม่แข็งกระด้าง อันนี้เป็นอะไรที่ผู้ขายทำมาไว้แล้วนะครับนะไฟหน้าหลังกันชนหน้าหลังญี่ปุ่นครับ เครื่องนี่ก็โอเวอร์ฮอลมาใหม่นะครับแอร์ใหม่ทั้งระบบครับระบบไฟติดครบ ท่อไอเสียใหม่ทั้งเส้นครับวิ่งทางไกลได้สบายคันนี้ผู้ขายตั้งราคาที่ 259,000 บาทนะครับ ก็ ถ้าเป็นคนธรรมดามองดูแล้วก็อาจจะดูว่าแพงนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับรถทั่วไปนะครับรถกระบะรถ อะไรที่เราเอาไปใช้งานนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่อยู่ในวงการก็น่าจะรู้ครับว่ารถสไตล์นี้เขา ยังเป็นที่นิยมเป็นสาย ที่เขายังสะสมกันอยู่นะครับก็เป็นรถหายากนะครับใคร ชอบใครตามหาอยู่ก็ลองดูแล้วกันนะครับทางช่องก็เอามาชี้ ให้กับคนที่พร้อมแล้วกันนะครับเพราะว่าทางช่องที่ไม่ได้เป็นคนขายรถเองหรอกนะครับก็เจอก็เอามา ชี้เป้าให้สำหรับเพื่อนๆที่ตามหาสไตล์นี้อยู่ด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับถูกใจก็แนะนำให้ ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปครับจะได้ติดต่อกันได้โดยตรงเลยนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับจะไม่ได้ลงเบอร์ไว้ในคลิปด้วยเผื่อรถขายได้แล้วจะได้ไม่ต้องมาตามรบครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะขายได้ตอนไหนนะครับโอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ